ENGY มีเรื่องเล่าตอนข้อควรระวังเกี่ยวกับสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันมันมาจากไหนกันนะ พลังงานไฟฟ้าถูกผลิตขึ้นมาจากโรงไฟฟ้า ส่งผ่านสายส่งไฟฟ้าแรงสูง เข้าสู่สถานีไฟฟ้าก่อนจะกระจายผ่านเข้าถึงผู้ใช้งานอย่างเราๆซึ่งเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่แห่งพลังงาน ที่ส่งจ่ายไฟฟ้าไปยังผู้ใช้ไฟฟ้าทุกทิศทั่วไทย ถ้าหากสายส่งไฟฟ้าแรงสูงขัดข้อง ก็จะทำให้การส่งจ่ายไฟฟ้าขาดตอนไปทำให้เกิดไฟดับเกิดความเสียหายทั้งด้านธุรกิจความมั่นคง ความปลอดภัย ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลระวังรักษาสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ไม่ให้มีสิ่งใดเข้าใกล้ขัดขวางการทำงาน เพื่อความปลอดภัยของชีวิตทรัพย์สิน และระบบไฟฟ้าที่มั่นคงทุกทิศทั่วไทย หากมีข้อสงสัยในการปฏิบัติในเขตสายส่งไฟฟ้าแรงสูง สามารถติดต่อสอบถามที่ call center 1416 กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย